วันนี้ซื้อถังมาใหม่นะคะ จะมารีวิวถังนะ ที่ซื้อถังใหม่เพราะว่าอยากได้ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ไอ้ทรงสี่เหลี่ยมเห็นไหม อันเก่าเราคือสีเขียวนี่ทรงนี้ แต่ทีนี้เราว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงนะ ก็เลยซื้อ สีทรงสี่เหลี่ยมมา ได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะเพื่อน อ่ะ แล้วเนี้ยเอามารีวิวให้เพื่อนดูให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่า มันใหญ่กว่ากันจริงไหม ส่วนตัวเราคิดว่ามันใหญ่กว่ากันหน่อยนึงนะ อืมจริง มันก็ใหญ่กว่ากันหน่อยนึงแล้วราคามันก็จะแพงกว่าหน่อยนึง ไม่แพงกว่ากันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอ่ะอยากได้ไซส์ใหญ่หน่อยเอาแนะนำสี่เหลี่ยมเลยนะเพื่อน เออ อ่าแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ น้ำยาส้มสั่งมาพร้อมกันเลย น้ำยาส้มที่ในติ๊ก ติ๊กต็อกตอนกำลังแบบ โฆษณาเหลือเกินว่าถูพื้นแล้วพื้นเงาแวบนะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูพร้อมกันทั้งสองอย่างเลยนะนั่นคือน้ำยาทั่วไปตามท้องตลาดทั่วไป อันนี้คือน้ำยาส้มมาเริ่มกัน ทีนี้มาดูกันว่าหลังจากถูเสร็จแล้ว สองฝั่งจะเป็นยังไงนะ ฝั่งนั้น ตรงนั้นอะ มาถึงตรงเนี้ยเส้นเนี้ย คือน้ำยาธรรมดาทั่วไปตามท้องตลาดนะ ดู ดูสิ ดูความเงาของมันนะ อันนี้รีวิวกันแบบไม่ต้องอวยเลยนะเห็นเขา โฆษณาว่าของเขาดีเหลือเกินอ่ะก็เลยซื้อมาใช้นะอันนี้คือน้ำยาธรรมดานะ จ๋า จ๋าว่าไงคะลูกขอแม่รีวิวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคไหมเออ นี่ฝั่งนี้ เป็นน้ำยาส้ม นะ เพื่อนคิดว่าไง อันนี้เรา ให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นนะนี่คือน้ำยาส้มที่เขาว่า เนี่ยเพื่อนว่าไงมัน เพื่อนว่ามันเงาต่างกันไหม อันนี้น้ำยาส้มนะ ชวบมาตรงนี้ตั้งแต่ เส้นนี้มานี่คือน้ำยาธรรมดา น้ำยาธรรมดา อันนี้น้ำยาธรรมดาอันนี้น้ำยาส้มอ่ะ อ่ะดูสิ มันเงาต่างกันไหม อ่ะเพื่อนแสดงความคิดเห็นกันเอาเองนะ ไม่รู้นะ นี่มารีวิวให้ดูแล้ว ส่วนตัวคิดว่าน้ำยาส้มแห้งเร็วกว่าน้ำยาทั่วไปค่ะ และใช้แล้วแนะนำค่ะ ใช้ดีจริง ตัดสินใจได้เลยค่ะเพื่อน ถ้าใครยังลังเลอยู่ ดีจริงค่ะ